คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม THEMR.ISEEYOU นะครับ วันนี้เราจะทำการ เอ่อ อะไรอะ ทดสอบการออฟของนะฮะ หลอมแดงนะครับผม ก็มีคนถามมาเกี่ยวกับหลอมแดงยังคงหลอมได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่าได้หรือเปล่า สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ใส่ไม่ได้วะ ใส่ไม่ได้ครับ อ่ะ ว้าย ใส่ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ ไม่ได้ คอมเร็วเกินไปนะฮะ คอมต้องแหลกๆ <laughs> ไม่ได้เว้ย อืม อืม พยายามจะบันคลิกเมาส์เลยนะฮะ ก็น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ ในไมค์นะ เสียงลมเสียงอะไรแม่งครบหมดเลย ยันกระทั่งเสียงเมาส์ฮะ อ่ะ ก็ทำ คือคอมต้องแหลกฮะ แหลก อ่ะ ใส่ได้นะครับ บวกก็หายนะ <laughs> มันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม แค่เพิ่มหินเข้าไปเฉยๆ ประมาณนั้น ลองมีดนินจาแล้วกัน เดี๋ยวจะไปศึกชิงเจ้าแล้ว สรุปคือยังคงใส่ได้อยู่นะ แต่ติดไม่ติดนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม อ่ะ สามก็แหกแล้ว โอ้ โชคร้ายครับ คือแม่งเอาแดงมาออฟเล่นอีกแล้วนะฮะ สาม สี่ ห้า ไม่ได้เว้ย ไม่ได้วะ ใส่ยากมากฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันยากจริงๆ ไอ้เหี้ยยาก ออฟแม่งเลย หาย เออ มัน มันไม่ติด หกเลยนะฮะ คือไอ้ใส่ใส่ได้แต่รู้สึกว่าใส่ยากก็อย่างที่เห็นนะ ทำสิบครั้งกว่าจะใส่ อ่ะ บวกสามแอก เดี๋ยวทำให้ดูอีก ข้อแรกเลยก็ได้ อืม มัน มันต้องคลิกเมาส์รัวๆ เร็วๆ อ่ะ ได้นะ แตก <laughs> ว่าจะทำให้ได้หกเล่นหน่อย สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว เสือกติดเฉย ไม่ต้องใส่เลยแม่ง เออ เป็นแบบนี้มันก็ เออนะ <laughs> เหี้ย โอเค สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่ายังคงใส่ได้นะ แต่ต้อง double click รัวๆนะครับผม แต่รู้สึกว่ามันจะ lag นะครับผม คือต้องให้เครื่องมัน lag ครับ ถ้าเครื่องไม่ lag มันก็ไม่ได้จริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เดมิเตอร์ ซียู ครับ บ๊ายบาย ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม